ถ้าพูดถึง Squid Game Season 2 หลายคนอาจจะโฟกัสไปที่ตัวละครหลัก หรือผู้เล่นที่ดูโดดเด่นมีบทพูดเยอะมีฉากดราม่าชัด แต่วันนี้เราจะพาไปดูตัวละครที่หลายคนมองข้าม ทั้งที่จริงๆแล้ว เขาอาจเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่น่ากลัวที่สุดของซีซั่นนี้ เขาคือผู้เล่นหมายเลข 024 ตัวละครที่ไม่ใช่คนเสียงดัง ไม่ใช่คนชอบแสดงตัว แต่ทุกการตัดสินใจของเขา สะท้อนสัญชาตญาณเอาตัวรอดของมนุษย์ได้อย่างน่าขนลุก ผู้เล่น 024 คือใคร ผู้เล่น 024 เป็นผู้เข้าแข่งขันชายใน Squid Game Season 2 ไม่มีการเปิดเผยชื่อจริง เหมือนกับผู้เล่นส่วนใหญ่ในเกมนี้ สิ่งที่น่าสนใจคือ เขาไม่ได้ถูกวางบทให้เป็นตัวร้ายชัดเจน และก็ไม่ได้เป็นคนดีแบบฮีโร่ แต่เขาเป็นคนธรรมดา ที่ถูกโยนเข้ามาอยู่ในสถานการณ์สุดโต่ง บุคลิกของผู้เล่น 024 คือ พูดน้อย สังเกตเก่ง ไม่แสดงอารมณ์มาก และมักจะรอดอยู่หลังฉาก เขาไม่ใช่คนที่พุ่งชนปัญหา แต่เป็นคนที่รอให้สถานการณ์เลือกเขา บุคลิกที่แท้จริงของผู้เล่น 024 ถ้ามองลึกลงไป ผู้เล่น 024 เป็นตัวแทนของคนประเภทหนึ่งในสังคม คนที่ไม่ใช่ผู้นำ แต่ก็ไม่ใช่ผู้ตามแบบไร้ความคิด เขาเลือกจะอยู่ตรงกลาง รอดูว่าใครได้เปรียบใครเสียเปรียบ แล้วค่อยตัดสินใจ สิ่งนี้ทำให้เขาอันตราย เพราะเขาไม่ยึดติดกับใครจริงๆ ใน Squid Game คนแบบนี้มักจะอยู่รอดได้นาน เพราะไม่ตกเป็นเป้า และไม่สร้างศัตรูโดยไม่จำเป็น พฤติกรรมในเกม ในแต่ละเกม ผู้เล่น 024 แสดงให้เห็นชัดว่า เขาไม่ได้ใช้ความกล้า แต่ใช้การอ่านเกม เขาไม่เสี่ยงก่อน ไม่โชว์ความสามารถ และไม่พยายามเป็นจุดสนใจ แม้ในช่วงที่ต้องโหวตหรือเลือกฝั่ง เขาก็เลือกในจังหวะที่ปลอดภัยที่สุด นี่สะท้อนความจริงอย่างหนึ่งของ Squid Game คือ คนที่อยู่รอดไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่งที่สุด แต่ต้องเป็นคนที่อ่านคนออก การเปลี่ยนจุดยืนและความเป็นมนุษย์ หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ผู้เล่น 024 น่าสนใจ คือการเปลี่ยนจุดยืนตามสถานการณ์ เขาไม่ได้ซื่อสัตย์กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ซื่อสัตย์กับโอกาสรอดของตัวเอง นี่ไม่ใช่ความเลว แต่คือความจริงของมนุษย์ เมื่อถูกบีบให้เลือก ระหว่างศีลธรรมกับชีวิต Squid Game Season 2 ใช้ผู้เล่น 024 เป็นกระจกสะท้อนว่า ถ้าเป็นเรา เราอาจตัดสินใจไม่ต่างจากเขาเลย ผู้เล่น 024 แทนอะไรในเรื่อง ในเชิงสัญลักษณ์ ผู้เล่น 024 คือ คนธรรมดาที่อยู่รอดด้วยการไม่โดดเด่น เขาแทนคนในสังคมที่ไม่กล้าขัดระบบ ไม่กล้าเป็นฮีโร่ แต่ก็ไม่ยอมเสียสละตัวเองเพื่อใคร เขาอยู่ได้เพราะรู้ว่า เมื่อไหร่ควรเงียบ เมื่อไหร่ควรถอย และเมื่อไหร่ควรเลือกตัวเอง ซึ่งนี่คือแก่นสำคัญของ Squid Game ที่ไม่เคยตัดสินว่า ใครดีหรือใครเลว แต่ถามกลับมาที่คนดูว่า ถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกยังไง สรุป ผู้เล่น 024 อาจไม่ใช่ตัวละครที่คนพูดถึงมากที่สุด แต่เขาคือหนึ่งในตัวละครที่จริงที่สุด เขาไม่ใช่ปีศาจและไม่ใช่คนดี แต่เป็นมนุษย์ที่พยายามเอาตัวรอดในเกมที่โหดร้าย และคำถามสุดท้ายที่ Squid Game ฝากไว้คือ ถ้าวันหนึ่ง เราอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกับเขา เราจะตัดสินใจ แตกต่างจากผู้เล่น 024 จริงไหม?